ธุรกิจออนไลน์ได้กลายเป็นเทรนด์ที่ใหญ่ที่สุดในพฤติกรรมการทำธุรกรรมของมนุษย์ และมันยังคงเติบโตขึ้นเรื่อยๆ อย่างรวดเร็วทุกๆวัน มันใช้เวลาเพียงแค่สิบกว่าปี จากความสงสัยของผู้คนไปจนถึงความรู้สึกพึ่งพาเอาตัวรอดได้ในปัจจุบัน ณ วันนี้มีประชากรในโลกนี้มากถึง เจ็ดจุดห้า พันล้านคน และแต่ละคนใช้จ่ายและซื้อของออนไลน์อย่างน้อย ห้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อปี โดยเฉลี่ยแล้วทุกๆวินาที จะมีสินค้าอย่างน้อย หนึ่งแสน ชิ้นถูกขายไปทั่วโลก คุณรู้จักวิธีการเลือกสินค้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณจากจำนวนสินค้านับพัน ซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่ควรจะพูดถึงเลย เพราะคุณไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้วิธีการใช้จ่ายเงินเลย แต่คุณรู้ไหมว่าทำยังไงถึงจะนำสินค้านับพันไปให้ถึงมือของผู้ซื้อ เพื่อสร้างรายได้และกำไรที่มั่นคงให้กับคุณ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดบริษัทในตึกสำนักงานสักที่ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดร้านขายของบนแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ คุณไม่จำเป็นต้องซื้อสินค้าจากผู้ผลิต คุณไม่จำเป็นต้องทำโปรโมชั่นใดๆเลย คุณไม่จำเป็นต้องขายสินค้าใดๆ คุณไม่จำเป็นต้องรู้เลยว่าสินค้าเหล่านั้นคืออะไร แต่คุณยังสามารถทำกำไรได้อย่างสมเหตุสมผล ฟังดูน่าเหลือเชื่อใช่ไหมล่ะ มาดูว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไงดีกว่า ก่อนอื่นเลย คุณจำเป็นที่จะต้องนึกถึงประสบการณ์ในการซื้อของออนไลน์ในอดีตให้ได้ก่อน เมื่อคุณค้นหาสำหรับสินค้า คุณมองไม่เห็นมัน จับมันไม่ได้ ไม่ได้ยิน หรือแม้แต่รู้สึกถึงมัน คุณสามารถเห็นได้แค่รูปและคำอธิบายเกี่ยวกับสินค้า และอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณตัดสินใจซื้อสินค้านั้นล่ะ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักช็อปทั้งหลาย ตัดสินใจเลือกซื้อเพราะพวกเขาเห็นถึงตัวเลขจำนวนมาก ที่เกี่ยวข้องกับจำนวนปริมาณการขายของสินค้าและรีวิวที่ดีจากผู้ใช้คนอื่น คุณเคยให้คะแนนและแสดงความคิดเห็นที่ไม่ดีกับผู้ขาย ซึ่งเป็นผลให้ผู้ขายตอบกลับคุณในทันที โดยเสนอของแถมหรือสินค้าให้ฟรี และขอให้คุณยกเลิกความคิดเห็นที่คุณโพสต์ไปก่อนหน้านี้ไหม ฉะนั้นแล้วการแข่งขันที่ใหญ่ที่สุดของการแข่งขันในธุรกิจออนไลน์ไม่ใช่การแข่งขันที่คุณภาพสินค้า แต่เป็นข้อมูลการขายที่ดียิ่งกว่า และรวมถึงการแข่งขันระหว่างการรีวิว และคำพูดจากปากต่อปากของผู้ใช้ มาคุยกันถึงเหล่าผู้ขายหน้าใหม่ที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจบนโลกออนไลน์กันก่อนดีกว่า โดยปราศจากจำนวนยอดขายแล้ว เขาจะดึงดูดผู้คนให้มาซื้อของเขาได้ยังไงกันล่ะ ยิ่งเขามีจำนวนการขายน้อยเท่าไหร่ นั่นยิ่งทำให้เขาขายได้ยากมากขึ้นเท่านั้น ในทางกลับกันยอดขายที่ดีในอดีตย่อมทำให้เขามียอดขายที่มากขึ้นไปด้วย ดังนั้นการเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์สำหรับมือใหม่ หรือการสร้างแบรนด์ให้กับสินค้าใหม่ให้มีคุณภาพที่ดี แสดงผลในช่วงเวลาอันสั้น และกลายเป็นตัวเลือกแรกๆของผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็วนั้น เป็นงานที่ท้าทายและยากมาก แต่ด้วย Holala ในวันนี้ ทุกอย่างก็กลายเป็นเรื่องง่าย Holala ได้รับผลลัพธ์จากการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของยอดขายผ่านทางเทคโนโลยี ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นมาเป็นพิเศษสำหรับทำธุรกิจออนไลน์ของผู้ขายทั่วโลก เช่นเดียวกับที่สนับสนุนตัวคุณ คุณแค่ต้องลงทะเบียนสมัครบัญชีบน Holala และทำสัญญาให้เรียบร้อย จากนั้นคุณจะสามารถเริ่มต้นการสั่งซื้อด้วยการปัดแบบอัตโนมัติได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกยอดการปัดสั่งซื้อจะถูกรับโดยผู้ขายที่มีตัวตนจริงบนแพลตฟอร์มการขายออนไลน์ ที่มีชื่อเสียงในแต่ละประเทศทั่วโลก ตัวอย่างเช่น Amazon จากสหรัฐอเมริกา Tmall และเถาเป่าจากจีน Tokopedia จากอินโดนีเซีย Flipkart จากอินเดีย ตัวระบบจะรับยอดการปัดสั่งซื้อของคุณโดยอัตโนมัติ หลังจากที่คุณได้ทำการจ่ายเงินเรียบร้อย และดำเนินการตามขั้นตอนการคืนเงิน และยอดเงินที่คุณจ่ายไปจะถูกคืนให้กับบัญชีของคุณ เหล่าผู้ขายเหล่านี้จะจ่ายโบนัสให้กับคุณ ศูนย์จุด จุดสามเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนเงินที่คุณเพิ่งจ่ายไป นี่คือรางวัลที่ให้ด้วยความเต็มใจจากผู้ขาย เพราะคุณได้มีส่วนช่วยในการเพิ่มข้อมูลการขายให้หนึ่งครั้ง อย่ามองข้ามตัวเลขเพียงแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นี้ เพราะจากข้อมูลโดยเฉลี่ยของ Holala แล้ว คุณสามารถทำยอดขายได้มากถึง สามร้อยถึงหกร้อย การสั่งซื้อต่อเดือน ในขณะเดียวกัน ไม่เพียงแค่คุณจะสามารถได้รับรางวัลโดยตรงจากการปัดรับการสั่งซื้อ แต่คุณยังสามารถแนะนำเพื่อนให้เข้ามาร่วมใน Holala และร่วมรับโบนัสพิเศษสำหรับทั้งทีมของคุณ นี่คือระบบการทำงานทั้งหมดของ Holala มันประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบในแง่ของผลประโยชน์ร่วมกันสำหรับ Holala ซึ่งคุณและผู้ขายทุกคนจะได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาของธุรกิจออนไลน์ และเศรษฐกิจของคุณเป็นอย่างมาก ตราบใดที่ยังมีธุรกิจออนไลน์ ความต้องการในด้านนี้จะไม่มีวันหายไป ผู้ขายทุกคนกำลังพยายามหาทางที่จะเพิ่มปริมาณยอดขายของตน และคุณในฐานะที่เป็นนักช็อปของ Holala จะกลายเป็นผู้ที่มีรายได้ต่อเนื่องอย่างถาวร และผลกำไรนี้ก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอน คุณจะรออะไรอีกล่ะ มาเร็ว มาเข้าร่วมกับเราเดี๋ยวนี้เลย